สวัสดีครับ วันนี้พวกช่อง What the First Channel นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัดเกม Phantom Force นะครับ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยคือผมจะมาบอกsetup ที่ดีที่สุดสำหรับผมเนอะในส่วนของตัว Battle Rifle ตัวนี้นะฮะ ก็คือ BEOWULF ECR เนอะคือผมลองเล่นดูตาหนึ่งแล้วก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีมากเลยนะฮะ ก็คือตรงนี้เนี่ย คือผมจะใส่ตัว Ecotech 552 Barrel ก็จะเป็น Compensator Under Barrel Vertical Grip นะฮะเนี่ย ตรงนี้คือถ้าแบบมาออกนี่คือแบบ accuracy คือลดลงเยอะเลยนะ เนี่ยคือแบบ <laughs> ใส่มาแล้วมันดีเยอะขึ้นเลยนะฮะ ต่อไปก็คือ Red Laser และสุดท้ายเนี่ยก็คือตัวปืนตัวกระสุน 5.56 นะฮะ คือตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม fire rate แต่ว่าลด damage ลงมานิดหน่อยนะฮะ ก็โอเคเนอะแล้วก็เพิ่มตัวกระสุนด้วย คือถ้าแบบมันไม่มีก็ดูดิกระสุนเหลือ 10 นัดอะแล้วแบบมันยิงหมดเร็วเกินอะก็เลยต้องใส่ตัวนี้มานะฮะ แต่ว่า recoil มันก็แทบไม่มีเลยเนอะก็ถือว่าพวกนี้อาจจะเป็นแบบ no recoil setup ก็ได้นะฮะงั้นก็มาดูกันเลยโอ้อะทำไมแบบคนเยอะจัง <laughs> เมื่อกี้ทั้งสองคนน่ะ เอออยู่ข้างล่างนะฮะ เมื่อกี้ผมจำได้ เอ้าหายไปไหนแล้วเนี่ย อีกคนนึงอยู่ตรงนั้นโอเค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  เมื่อกี้เหมือนผมโดนยิง โอเค คือข้อดีของตัว setup เนี้ยจากที่ผมสังเกตดูนะ คือมัน no recoil อะนะฮะ คือเราจะสามารถเล็งได้ง่ายมากขึ้นเยอะเลยเนอะก็จากปกติคือ recoil มันจะค่อนข้างที่จะสูงอยู่อ๋อทะลุด้วยเหรอ คือ recoil มันค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะฮะ ก็เลยขอแนะนำให้ใช้เป็นแบบ อุ้ย ขอแนะนำให้ใช้ setup นี้เนอะแต่ว่าถ้าแบบมันมีอีกตัวกระสุนอีกชนิดหนึ่งเนอะก็คือตัวกระสุน.458 SOCOM คือตัวนี้ก็ recoil อาจจะสูงกว่านิดนึง แต่ว่า penetration depth กับตัว damage อาจจะลดลงน้อยกว่านะฮะ ก็มันกระสุนมันได้แค่20 นัดอะนะ คือแบบมันได้แค่ 20 ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนอะให้แบบใช้แบบ pre-buy ตัวกระสุนตัวนี้มา เพราะว่าแบบมัน reload ช้ากว่า แล้วแบบมันwalking speed อะคืออัตราเร็วในการเดินอะมันช้ากว่าด้วยนะฮะ ความอัตราเร็วของการเล็งก็ช้ากว่าเหมือนกันนะ ก็ขอแนะนำให้ใช้ตัวกระสุน 5.56 นี่แหละ น่าจะดีสุดนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวมันเปรียบเทียบได้เยอะเลยนะ แบบมันต่างกันเยอะเลยอะแบบ เนี่ยดูดิ มันวิ่งได้เร็วขึ้นเยอะอะนะฮะ แล้วแบบมันเล็งเร็วขึ้นด้วยนะฮะ แต่ถ้าเป็นแบบสาย hip fire ก็สามารถใช้ตัวกระสุนชนิดนั้นได้เนอะก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะฮะ เพราะมันค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับการ hip fire มากกว่าการเล็งนะฮะ อยู่ไหนเนี่ย ไม่รู้ว่าทำไมนะ คือแบบไอ้ตั้งแต่ตาที่แล้วที่แบบผมใช้ปืนนี้มาได้สักพักหนึ่งคือ เขาใช้ตัวปืน Battle Rifle ตัวนี้เยอะกันมากเลย แบบใช้กันเยอะมากนะ อันนี้เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม คือเหมือนกับว่าเขาลอกผมเปล่า อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะแบบ ส่วนใหญ่เขาจะชอบหยิบปืนของผมเขาแบบยิงผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคนเนี้ย คือเนี่ย setup <laughs> คือใช่อ่ะ นั่นเหมือนกับว่าเขาจะชอบลอกกระสุน เอ้ยลอก setup แล้วก็ไม่ก็แบบ หยิบปืนของผมไปมากกว่านะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนอะโอเค งั้นก็มาดูในส่วนของตัว gameplay เลยนะฮะว่าใช้ดีแค่ไหนนะฮะ เนี่ยปืนนี้อีกแล้วอ่ะ ก็ยังโอเคอยู่นะ แต่ว่าศัตรูไม่ค่อยเยอะอะไรเท่าไหร่ คือเหมือนว่าไอตัวตาที่แล้วคือศัตรูเยอะกว่านี้เยอะเลยนะฮะ อ่ะโดนยิง เมื่อกี้ผมโดนยิง โอเคอยู่ข้างล่างนะฮะ ไอคนนี้นี่คือเขาเล่นเก่งมากเลยอ่ะตาที่แล้วนะคือโอ้16 kill ต่อ0 death เขา rank 200กว่า <laughs> คือผมสู้ไม่ไหวจริงๆ คือไอ้คราวก่อนคือเขาฆ่า54 คนแล้วก็ไม่ตายเลยนะ แบบ เป็นไปได้ยังไงอะ คือเก่งนะ คือไม่แปลกที่แบบ rank 200 กว่าจะแบบ KDR สูง <laughs> คือ KDR เขาแบบ 56 อ่ะ แบบตกใจมากแบบ โห สูงมากนะ 56 คือแบบเขาไม่ตายเลยอ่ะนะฮะ สรุปก็คือข้างบนนี้ไม่มีใครเลย แล้วก็แบบผมขึ้นมาแล้วเสียเวลา แล้วตัวเองก็ติดอยู่ข้างบน เหรอ ไม่รู้สิ ว่าผมโดนเด้งยิง ยิงไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดนเลย 30 นัด ยิงไม่โดนสักนัดนะฮะ เนี่ยคนนี้เขาเล่นเก่งมากเลยว่ามันเขาตายครั้งนึงยังเนี่ย ยังเลยอ่ะ ดูดิ แบบ 21 แล้วเหรอ โห นะฮะ เมื่อกี้เห็น ฮะ ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนนะฮะ โอเค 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 แป๊บนึงอยู่ไหนเนี่ย หาศัตรูไม่เจออ่ะ โอเค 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 อ่ะ ผมตายแล้ว ผมตายแล้ว <laughs> โอ้ 0.7 KDR 0.7 เองเหรอ โอเค ก็คือ overall ก็คือ ไอตัวปืนเนี่ย recoil มันจะต่ำ recoil ต่ำ damage ปานกลาง fire rate สูงนะฮะ แล้วก็ walking speed สูง แล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะ คือ key ของ setup นี้เนี่ย คือวิ่งเร็ว วิ่งเร็ว แล้วก็ damage กำลังดีนะฮะ ก็เป็นจุดแข็งของตัวปืนนี้เนอะแต่ว่าจุดอ่อนก็คือ จุดอ่อนก็คือ ผมว่าจุดอ่อนผมก็คือน่าจะเป็นตัวนี้มากกว่าในส่วนของตัวราคาในการเตรียม setup เนี่ย เพราะว่าราคาตัว setup นี้ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่เลยทีเดียวนะฮะ ค่อนข้างสูง ค่อนข้างสูง โอเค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  เมื่อกี้มีคนยิงใส่ผมอ่ะเนี่ยจริงด้วย ไม่รู้ นะฮะ อยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่ชัวร์แล้วแบบผมโผล่มาจากตรงไหนไม่เขาจะเอาไม่มีใครไม่มี200กว่าแค่2คนเองแต่ว่าโอเคก็ถือว่าโหดอยู่นะฮะ อันนี้ก็น่าจะโอเคแล้วแหละในส่วนของตัว setup เนี่ยคือถ้าแบบเราเปรียบเทียบกับเป็นตัวกระสุน SOCOM เนอะ.458 SOCOM ก็คล้ายๆกันมันเป็นคล้ายๆคือกระสุนชนิดเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าแบบมันเขาเพิ่ม mag มาให้อีก10นัดแค่นั้นแหละนะฮะแต่ว่า damage ลดลงนิดหน่อยเนอะก็ reload ช้าวิ่งช้า ก็พวกนี้คือ two shot เหมือนเดิมนะฮะ โอเค ไอตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ค่อนข้างแบบปานกลางนะแต่ก็ถ้าแบบถามว่าแบบอันไหนเรียกว่าไงอันไหน pre-buy ดีกว่ากันก็คือ อันไหน pre-buy ดีกว่ากันนะครับก็คือตัวที่ pre-buy ดีกว่าก็คือ.56นั่นแหละนะฮะเพราะว่าตัว.56อ่ะมัน fire rate สูงกว่านะฮะ คนนี้ก็อยู่ไหนเนี่ยไม่ใช่แบบเขาหนีโดดมาไม่ตายแล้วตายเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่มีคนอยู่ข้างนอกเนี่ย นะฮะ แคมป์เลยดีกว่า โหแป๊บนึงมันคือปืนอะไรเนี่ย T36 เนี่ย อ๋อใส่น่าจะ G36 ใส่.336 BLK มั้งนะไม่รู้ดิ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า ปืนนี้ถ้าให้ rate ตัวกระสุนตัวนี้นะครับก็คือผมจะขอให้ประมาณสัก7เต็ม10ด้วยกันเนอะ7เต็ม10คือกำลังดีนะฮะ penetration มันไม่ลดแต่ว่า มัน reload ช้าคือสาเหตุอย่างนี้ที่แบบ ผมให้ไอ้นี่คือ7นะครับคือมันเป็นเพราะว่า เนี่ยมัน reload ช้าแล้วแบบมันวิ่งช้านะฮะแล้วคือแบบเวลาผมจะหลบกระสุนผมก็หลบไม่ได้เลยไงก็เป็นข้อเสียของมันแต่ว่าถ้าเป็นตัวกระสุน.556เนอะก็ เนี่ย recoil มันแทบไม่มีเลยอะ recoil มันแทบไม่มีแล้วแบบมัน reload เร็วมากด้วยแล้วแบบ30นัดก็ถือว่าโอเค แล้วก็ไอ้นี่ด้วยเขาลดอะไรนะ เขาลดตัว penetration depth จาก 1.6 เหลือ 1.5 แค่นิดเดียวก็โอเค ผมก็ไม่ว่าอะไรเนอะเพราะว่าแบบมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง penetration อยู่แล้วอะ ผมโดนยิงหนักมาก จะกลับมายิงผมอีกไหมอะ นั่นไงเกือบโดนยิงตายแล้ว ผมทำอะไรอยู่อะประมาณ20นัดผมยิงไม่โดน <laughs> ผมพลาดยิงพลาดประมาณ20นัด งงมากว่าแบบโดนทำอะไรอยู่ โอเค นี่ไงที่ผมบอกว่าแบบ ความ OP ของ penetration depth อะคือตรงที่ว่าแบบเราสามารถยิงมั่วๆแล้วแบบมันยิงทะลุได้อะนะฮะ โอเค ก็แค่นี้แหละนะ ถือว่าเป็นปืนที่ ดีมากสำหรับผมเนอะคือถ้าให้ rate ตัวกระสุนนี้ก็9เต็ม10คือถ้าถามว่าทำไมผมถึงแบบไม่ให้10เต็ม10ไปเลยล่ะ ในเมื่อแบบผมชมเยอะขนาดนี้ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยมันมีอยู่ข้อเสียแค่อย่างเดียวนะ จากที่ผมรู้สึกเนอะก็คือราคามันค่อนข้างที่จะแพงเกินไปนะฮะ คือถ้าแบบอยากจะ pre-buy ก็800กว่านะ ถือว่าค่อนข้างแพงมาก นะฮะ ค่อนข้างแพงมาก ค่อนข้างแพงมากเลยนะฮะสำหรับผมก็ ไม่แนะนำให้แบบ pre-buy ถ้าแบบไม่มั่นใจมากนะคะว่าแบบอยากจะใช้ปืนนี้จริงๆเนอะเพราะไม่งั้นก็จะเป็นการเสียเงินเปล่าๆเนอะซึ่งแบบมัน ไม่ใช่จำนวนเงินที่แบบถูกๆด้วยไงเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างสูงเลยนะฮะ นี่คือแบบ โอ้ เฉย
ไม่ใช่จำนวนเงินที่แบบถูกๆด้วยไง เป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างสูงเลยนะฮะ นี่คือแบบ โอ้
เฉย เมื่อกี้คือนึกว่าตายนะเมื่อกี้ผมนึกว่าผมจะตายนะ ฟุกมากอะนะแล้วคือข้อดีของตัวนี้ลืมไปเลยแบบพลาดได้ไงเนี่ยตัวนี้คือแบบ แบบค่อนข้างที่แบบเป็น ผลดีแบบหลักๆเลยเนอะก็คือมันเก็บกระสุนได้จากแบบ มันหยิบกระสุนได้จากปืนอะแทบจะทุกกระบอกเลยนะฮะคือมันเป็นตัวกระสุนชนิดนึงที่แบบมันค่อนข้างนิยมใช้ในตัวเกมนี้เนอะก็แบบถ้ากระสุนเราจะหมดแล้วแบบเราก็แค่เดินข้ามแบบพวกแบบปืนกลทั่วไปอ่ะแล้วเนี่ยเห็นไหมแบบ HK นี้ผมก็เก็บกระสุนมาได้เลยนะฮะก็ ไม่ต้องกลัวอะไรมากเรื่องกระสุนแบบว่าแบบกระสุนมันจะหมดหรือเปล่าเนอะก็ไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวแก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งเลยนะฮะนี่ก็KDR ก็ไม่ได้ดีอะไรมากเนอะแต่ว่าก็ได้อันดับหนึ่งเนอะก็ถือว่าโอเคคิวก็โอเคได้นะฮะก็ได้ประมาณ37คิวเนอะก็ถือว่าโอเคค่อนข้างดีนะฮะงั้นก็แค่นี้แหละนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสวัสดีครับ